เรามาตามรอยซีรีส์พามากราบขอพร ขอโชค ขอลาภขอเรื่องการงานและเรื่องความรักกับท้าวศรีสุดาจันทร์นั่นเอง
อืม
เครื่องบูชาก็จะมีบายศรีแกงโบราณชุดเล็กเนอะสวยมากดูองค์พระแม่ด้านในคือสวยมากๆเลย เราอยู่กับพี่แดงเจ้าของคาเฟ่สวัสดีค่ะพี่แดง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะข้างล่างเนี่ยมันเป็นโคกดินเก่าๆแล้วมีศาลเล็กๆเก่าๆเหมือนตรงนั้นนะคะ
อ่า คล้ายๆกันนะแต่อันนี้ไม่ใช่อ่า
อันนั้นเลย อันนั้นเลย
อันนั้นคือศาลแม่เก่าเหรอคะ
ถูกต้องอยู่บนโคกนั้นเลย
ตรงนี้เหรอ อ๋อ
ท่านน่ะเป็นถึงกษัตริย์หญิงนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมปล่อยให้รกร้างแบบนั้นพี่ก็เลยคิดว่า
อืม
เออจะเปลี่ยนศาลให้ดูดีพี่ทำตรงนี้เสร็จภายในสามเดือน